ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ฟังด่วนเลยค่ะ มีเงินเข้าทั้งหมด สาม รายการหลักๆด้วยกัน แล้วก็กดเป็นเงินสดได้ด้วยไหมนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาบอกข่าวสารนะในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่นะคะ ใครไปยืนยันตัวตนสำเร็จกันแล้วบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะ พูดคุยกันได้เลยนะ แต่ก่อนไปรับชมนะว่าเขาจะมีค่าอะไรบ้าง ซึ่งเขาประกาศออกมานะคะ หลักๆก็คือ สาม รายการหลักนะคะ ที่จะเข้าในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นบุ๋มขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสำนักงานคลังจังหวัดอุดรธานีนะคะ เขาก็ได้มีการทำภาพนะคะ ประกอบมาให้ทุกคนนี้อาจจะได้เข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะอ่านให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่ามันก็ตัวหนังสือเล็กนะทุกคนนะคะ ในสวัสดิการหลักที่ผู้มีสิทธิ์จะได้รับในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะ ซึ่งใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนนะคะ สำหรับผู้ผ่านคุณสมบัติที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ตามโครงการลงทะเบียนนะคะ ในปี หกห้า ค่ะ ก็จะเป็นรายการหลักๆ สาม รายการนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ นั่นก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ซึ่งสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรม จากร้านธงฟ้าประชารัฐ แล้วก็ร้านค้าอื่นๆ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ก็จะได้รับนะคะ วงเงินคนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ อันนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะต่อมานะคะก็จะเป็นวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มค่ะ จากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด วงเงินนี้นะคะจะได้ สาม เดือนต่อ แปดสิบ บาทต่อคนนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการอนุมัติเพิ่มเติมให้นะคะ คนละ ยี่สิบ รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทแล้วนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สองนะคะ นั่นก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ สำหรับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะคะ อันนี้ทุกคนก็เขาจะเพิ่มมานะคะ แต่ก่อนมันจะได้แต่แบบว่าขนส่งสาธารณะนะคะ ก็คือรถขสมก รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที และ เอ อาร์ แอล นะคะ รถบขส รถไฟนะคะ รถร่วมเอกชนบขสมก รถเอกชนและรถร่วมราชการกทมนะคะ รถเอกชนร่วมขสมกและรถเอกชนบขสนะคะ รถสองแถวรับจ้าง เรือโดยสารสาธารณะนะคะ เรียกได้ว่าครอบคลุมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วิธีใช้ก็ยื่นบัตรประชาชนนั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ จะได้วงเงินค่ะ ค่าโดยสารนี้นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ ก็เอาไว้ใช้จ่ายนะคะ ในการเดินทางไปทำงานนั่นเองนะคะ ซึ่งเน้นย้ำนะคะว่าสิทธิ์นี้นะคะ ค่าโดยสารนี้จะได้เฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ภูธรจังหวัดอื่นๆก็จะไม่ได้สิทธิ์นะคะ ไม่มีเงินนี้เข้านะคะ สามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลดค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะคะ หรือว่าเราจะเรียกกันสั้นๆว่าช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งสิทธิ์นี้นะเราจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนนะ ซึ่งเขาเปิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกหก เป็นต้นไปนะคะ ก็ใครว่างก็สามารถลงได้เลยนะ สำหรับใครที่ลงเลยก็จะได้รับสิทธิ์เลยนะคะ ใครยังไม่ลงก็ไม่มีสิทธิ์ย้อนหลังให้นะคะ ซึ่งรอบใหม่นี้ผู้มีสิทธิ์ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าประปาล่วงหน้าแล้วนะคะ โดยกระทรวงการคลังนะคะ จะชำระตรงให้แก่ผู้ให้บริการนั่นก็คือการไฟฟ้าและการประปานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่การไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยนะคะ ติดต่อระยะ สาม เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีไปเลยค่ะ สองนะคะ หากใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะคะ ให้ผู้มีสิทธิ์นั้นได้รับวงเงินชำระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนั่นเองนะคะ สามค่ะ กรณีผู้มีสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนดนะคะ ผู้มีสิทธิ์จะต้องรับภาระเป็นผู้จ่ายค่าไฟทั้งหมดนั่นเองนะคะ ซึ่งวงเงินค่าไฟฟ้านี้นะคะ จะช่วยเหลือเดือนละ สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ต่อมาค่ะน่าจะเป็นค่าน้ำประปาค่ะ วงเงินค่าน้ำนี้นะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ก็จ่ายเองทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าไม่เกินนะคะ วงเงิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาก็จะสนับสนุนเป็นวงเงิน หนึ่งร้อย บาท และต้องชำระส่วนเกินด้วยตนเองนะคะ บิลมาเราก็จะหักส่วนลดให้นั่นเองนะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ป้านาทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ ทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ ก็นำข้อมูลข่าวสารมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับทราบรับฟังกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดแชร์ออกไป ให้ทุกคนที่ยังไม่ทราบได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ